คำว่า随时แปลว่าอะไร คำนี้นะคะมาจากคำว่า随随的随便ที่แปลว่าแล้วแต่ตามใจ บวกกับคำว่า时时的时候ที่แปลว่าตอน ขณะ เวลา รวมกันเป็น随时คำนี้มีความหมายแปลว่า ตลอดเวลา ทุกเมื่อ ตัวอย่างการใช้เช่น你随时都可以来คุณสามารถมาได้ตลอดเวลาคำว่าโต้แปลว่าทั้งหมด可以แปลว่าสามารถ ได้ 来แปลว่ามา你可以随时打给我คุณโทรหาฉันได้ตลอดเวลาคำว่า打给คำนี้ย่อมาจาก打电话给นะคะ ก็คือแปลว่าโทรหา打给我โทรหาฉัน มาเจาะลึกคำศัพท์ไปด้วยกันกับชีทคำศัพท์ HSK ระบบใหม่ 1 และ 2 ที่ได้รวบรวมคำศัพท์พื้นฐานกว่าพันคำ แบ่งหมวดหมู่คำแต่ละประเภทด้วยสีต่างๆ ทำให้จำคำศัพท์ได้ดีและเร็วขึ้น พร้อมตัวอย่างประโยคจากข้อสอบ HSK และประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวัน HSK 1 179 บาท HSK 2 229 บาท ค่าส่ง 30 บาท สั่ง 2 เล่มส่งฟรี สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์มาที่ @hao de ได้เลยค่ะ